โค้ชคีย์บอร์ด
เพื่อนๆครับโค้ชคีย์บอร์ดขอแจ้งข่าวเลยครับเรามีกิจกรรมสุดพิเศษนั่นก็คือให้เพื่อนๆทายว่าคิดว่าทีมไหนจะติด top ห้า ในการแข่งขัน Apac ครั้งที่ สี่สำหรับใครที่ทายถูกครับหรือใกล้เคียงก็จะได้รับเสื้อสุด cool แบบที่ไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนกับเสื้อโค้ชคีย์บอร์ดติดตามรายละเอียดหน้าเพจได้เลยนะครับหลังจากจบการแข่งขัน week แรกสำหรับการแข่งขัน PUBG Continental Series Apac ครั้งที่ สี่ ครับสู้กันแบบดุเดือดสุดมันบู๊กันแบบล้างผลาญกันเลยทีเดียวครับโค้ชคีย์บอร์ดวันนี้ขอเสนอคอนเทนต์วิเคราะห์ทีมไทยทั้ง ห้า ทีม ในการแข่งขัน PUBG Continental Series Apac ครั้งที่ สี่ ว่าทีมไหนจบอันดับที่เท่าไหร่ และฟอร์มเป็นยังไงกันบ้าง ย้ำนะครับว่าการวิเคราะห์ครั้งนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดเท่านั้นนะครับ หากดูแล้วชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ลุย ทีมแรกครับ Sharper Esport จบอันดับที่ สิบเอ็ด ครับ หลังจากจบการแข่งขัน week แรก Sharper Esport เป็นทีมที่บอกเลยว่าเล่นแบบโคตรดีไม่มีที่ติครับ ไม่ว่าจะเป็นการเข้าวง การเดิน fight การหาตำแหน่งเล่นที่ได้เปรียบคู่ต่อสู้ เป็นทีมที่เข้า top สี่ ได้ถึง หก ครั้ง แต่ก็ยังติดอยู่อย่างเดียวคือ ยังไม่สามารถกินไก่ได้เลยครับ ถ้าลองมองย้อนกลับไปในการแข่งขัน พี ซี เอส สาม จนมาถึงตอนนี้ พวกเขายังคงรักษาฟอร์มได้ดีแบบต่อเนื่อง และการที่ได้ Belmoth เข้ามาเสริมทัพในช่วงหลังทำให้ Sharper Esport เป็นทีมที่น่ากลัวมากขึ้นอีกด้วยครับถ้าเรามาลง detail กันแล้วกับข้อมูลที่อ้างอิงใน ทไว ดอท จี จี จะเห็นได้เลยว่า Sharper Esport เป็นทีมที่เคลื่อนไหวได้เร็วพอสมควรครับ ถ้าพวกเขาไม่ได้อยู่กลางวง หรือวงไม่ได้อยู่กับพวกเขา คุณจะได้เห็นการ move ที่โคตรไวของ Sharper ไม่เน้นขอบวง ไม่เน้น fight เน้นเข้าวงยังไงให้ไวกว่าทีมอื่นครับ แล้วค่อยไปหาฟาร์มเอาข้างหน้า คะแนน kill ไม่ได้มีผลมากเท่าไหร่ในการแข่งขันครั้งนี้ครับทำให้ IGL อย่าง Sixsack สั่งการให้เพื่อนๆเข้าวงแบบเร่งด่วน ถึงแม้จะ move แล้วแตกบ้างมันก็คือการบ้านที่พวกเขาต้องกลับไปแก้ไขครับ ยังไงพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ด ขอให้เพื่อนๆร่วมส่งแรงใจแรงเชียร์ให้ชาร์เปอร์ได้ไก่ในการแข่งขันครั้งนี้ด้วยครับ
เรียบร้อยครับผม
ทีมที่ สอง ครับ Daytrade Gaming จบอันดับที่ แปด ครับ เป็นทีมไทยอีกหนึ่งทีมนะครับ ที่เราเชื่อว่าใครหลายคน คงคิดว่าทำไมสังกัดที่เคยไปเล่นในระดับ PGIS และเคยเล่นกดกินไก่มาแล้วทำไม Daytrade ถึงยังไม่ได้กินไก่เลย แต่กลับกันว่าคะแนน kill ของ Daytrade ถือว่าเยอะมากๆครับ นับได้เลยว่า skill การยิงยังไว้ใจได้เสมอครับ การ fight ถือว่าทำได้ดีเยี่ยม แต่ติดที่ว่าไก่แรกยังไม่มา สุดท้ายครับในเกมที่ สิบเอ็ด พวกเขามีลุ้นที่จะได้กินไก่ครับเพราะเหลือ สอง ทีมกับ Archangel Predator แต่พวกเขาก็พ่ายแพ้ไปครับ ถือว่าเป็นการเข้าใกล้ไก่มากที่สุดใน week แรกสำหรับพวกเขาครับ แต่ถ้าเรามาเจาะลึกกันดีๆ Daytrade Gaming ยังคงเป็นทีมที่คงเส้นคงวาเรื่อง line move ครับ เกมไหนไปกลางวงได้ พวกเขาก็ไม่รอช้าที่จะไปครับ หรือเกมไหนที่คิดว่าช้าแล้วก็จะหันมาเล่นสไตล์ที่ตัวเองถนัด นั่นก็คือการเล่นขอบวงไปเรื่อยๆครับ อาศัยไม่บวกกับใคร หา position ให้ได้เปรียบ ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าพวกเขาจะคว้าไก่ในเกมไหน ซึ่งผมว่าทำได้แน่นอนครับ มาลุ้นกันนะครับทุกคน ทีมที่ สาม ครับ Magic Esport ครับ จบอันดับที่ ห้า สำหรับ Magic ครับ เป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นในประเทศไทยได้แบบโดดเด่นมากครับ ถึงแม้ในการแข่งขัน พี ซี เอส ที่ผ่านมาทุกซีซั่น Magic จะได้เข้าไปเล่นเกือบทุกรอบครับ แต่ก็ไม่เคยได้กินไก่เลยสักครั้งเดียว และในซีซั่นที่ผ่านมา พวกเขาทำได้เพียงจบแค่อันดับที่ เก้า และ สิบสี่ ของตารางครับ แต่การกลับมาครั้งนี้มันไม่เหมือนครั้งก่อน เพราะด้วย line-up ใหม่กับฟอร์มและสไตล์การเล่นรูปแบบใหม่ เข้าวงดีขึ้น teamfight ดีขึ้น ได้โค้ชมากประสบการณ์เข้ามาร่วมทีมทำให้กลายเป็นทีมที่น่ากลัวมากขึ้นครับ แต่ในการแข่งขัน พี ซี เอส มันไม่ได้ง่ายครับ และกว่าที่ Magic จะสามารถกินไก่ได้ ก็รอเอาไปเกมสุดท้ายของการแข่งขันครับ นั่นคือเกมที่ สิบสอง เชื่อว่าแฟนๆ น่าจะนั่งกันไม่ติดเลยทีเดียวครับ นี่ถือว่าเป็นการกินไก่ครั้งแรกใน พี ซี เอส ได้สำเร็จครับ Magic Esport สามารถจบอันดับที่ ห้า ของตาราง คว้าเงินรางวัลสะสมไปถึง หกพัน เหรียญ หรือประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น บาทครับ และปิด week แรกของการแข่งขันได้แบบสวยงาม โหจริงๆ ทีมอะไรวะเนี่ยเฮ้ยตองเค ถัดมาครับ Attack All Round จบอันดับที่ สี่ ครับ ผมเชื่อว่านี่คือทีมขวัญใจใครหลาย ๆ คนเลยครับ ในการแข่งขัน พี ซี เอส รอบนี้ครับ Attack All Round พกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับ หลังจากที่ดูจากห้องซ้อมทุกห้อง หรือการทำแผนของโค้ชยอดฝีมือลำลำฮลัมบัดดี้ รวมถึงการมีผู้เล่นที่มี skill สูง และการที่ได้เข้าไปเล่นในระดับ PGIS มาแล้ว กับการใช้กฎรูปแบบใหม่ อาจจะทำให้พวกเขาไม่ต้องปรับตัวอะไรมากครับ แต่หลังจากการแข่งขันวันแรก ฟอร์มของพวกเขายังจูนกันไม่ติดครับเรียกได้ว่าจูนบอร์ดเลยก็ว่าได้ เพราะจบอันดับที่ สิบ บวกตลอดการแข่งขันครับ จะมีบางเกมในวันแรกจบอันดับที่ ห้า แต่มันก็คงยังไม่เป็นที่น่าพอใจสำหรับพวกเขาครับ ก่อนที่จะพวกเขาจะกลับไปทำการบ้านกันอย่างหนัก และสามารถคว้าไก่มาได้สำเร็จในเกมที่ เก้า ของการแข่งขันครับทำให้อันดับตอนนั้นของ Attack All Round จากอันดับที่ สิบ ของตาราง กระโดดขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ ของตาราง เก็บเงินสะสมก้อนโต แปดหมื่น เหรียญหรือประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท เรามารอดูกันครับว่าในการแข่งขัน week ต่อไป Attack All Round จะกินไก่ได้หรือไม่ ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้พวกเขาด้วยนะครับเฮ้ย สุดท้ายครับ BRU หรือบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ จบอันดับที่ สอง ของตาราง ไม่มีคำบรรยายจริงๆครับสำหรับทีมนี้ เขาคือยอดฝีมือจากประเทศไทย ที่แฟนๆตั้งความหวังไว้กับพวกเขาเป็นจำนวนมากครับ BRU ก็คืออีกหนึ่งทีมที่เคยเข้าไปเล่นในระดับ PGIS กับการใช้กฎการแข่งขันรูปแบบใหม่ทำให้การเล่นใน พี ซี เอส ครั้งนี้ BRU ไม่พลาดที่จะเป็นตัวเต็งครับ และหลายคนคงคิดว่า BRU จะต้องทีมกลางวงแน่นอนกับกฎแบบนี้ แต่ไม่เลยครับ พวกเขายังคงยึดสไตล์การเล่นของตัวเองได้แบบชัดเจนครับ เล่นขอบวงขยับไปเรื่อยๆ เดิน fight เดินตีได้แบบเนียนกริบ ยังคงเป็น teamfight ที่แข็งแกร่งครับ เหมือนที่ใครหลายคนบอกว่าบุรีรัมย์นี่แหละคือของแสลงของเวียดนาม เพราะพวกเขาทำมันได้ดีจริงๆครับ และการได้กินไก่ถึง สาม ครั้ง นั่นบ่งบอกได้เลยว่าพวกเขาคือทีมที่น่ากลัวอย่างปฏิเสธไม่ได้ครับ ถึงแม้จะกินไก่ทั้ง สาม ครั้ง เท่ากับอันดับที่ หนึ่ง อย่างฟิลลี่ แต่ด้วยคะแนน kill ที่น้อยกว่า เหมือนที่ผมบอกเลยครับว่าคะแนน kill ยังสำคัญอยู่ครับ เพราะหากได้ไก่เท่ากันจะไปวัดกันที่คะแนน kill ครับ ว่าใครได้มากกว่ากัน เลยทำให้บุรีรัมย์ไม่สามารถจบอันดับที่ หนึ่ง ของ week แรกได้ครับ และพวกเขาได้เงินรางวัลสะสมไปถึง หมื่นสี่พัน เหรียญหรือประมาณ สี่ แสนสามหมื่น บาท และเดี๋ยวพวกเรามาดูกันครับว่าในการแข่งขัน week ถัดไปบุรีรัมย์จะกินไก่ได้ทั้งหมดกี่ตัว ผมเดานะ สามตัวเหมือนเดิมเอ้า ก็จบลงมาแล้วครับสำหรับการวิเคราะห์ทีมไทยทั้ง ห้า ทีมในการแข่งขัน PCS สี่ ครับ ย้ำนะครับว่าการวิเคราะห์ครั้งนี้เป็นเพียงความคิดเห็นของพวกเราชาวโค้ชคีย์บอร์ดครับ หากดูที่ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ และสำหรับสังกัดไหนสีแดงๆครับ อยากจะเข้ามาเป็นสปอนเซอร์ให้พวกเรา ติดต่อพวกเราเข้ามาได้เลยครับ ทั้ง MG โค้ชคีย์บอร์ดหรือโค้ชคีย์บอร์ด by Day ช่างเข้ากันซะจริงๆครับ <laughs> พวกเรารออยู่นะครับ ติดต่อเข้ามาครับ เบอร์อยู่ด้านล่าง กิ้งกองกิ้งกองรอรับอยู่นะจ๊ะ เชียร์ให้สนุกเชียร์ให้สุดมันไปกับทีมไทยครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ